จริงๆแล้วมันไม่อยากจะถือหรอก จริงๆแล้วใจเราไม่อยากจะไปถือโทษโกรธใครหรอกมันเสียเวลา โดยพื้นฐานใจของทุกคนนะ แต่เวลาที่มันมีเหตุนั่นแหละ ไม่มีใครจะไป ถือโทษโกรธใคร นะแต่เวลาที่มีเหตุเกิดขึ้น เราเรียกว่า กรรมวิบาก ของแต่ละคนในชีวิตของแต่ละคนที่เผชิญ นะ เพราะการเกิดขึ้น เหมือนแต่ละคนเนี่ย มีครอบครัวเหมือนกัน แต่บรรยากาศในการใช้ชีวิตในแต่ละครอบครัวเนี่ยแตกต่างกัน สิ่งที่เจอต่างกัน บางคนได้รับการสนับสนุนดีบางคน ไม่ได้รับการสนับสนุนบางคนถูกรังแก นะบางคนถูกกระทำ มัน ของใครของมัน นะ ไม่มีใครอยากจะไปถือโทษโกรธ โดยความเป็นจริงแล้วนะ มีแต่คนอยากจะพ้นน่ะ โอ้ทำไมเมื่อไหร่เราจะพ้นได้มันวนอยู่ในใจเราเมื่อไหร่เราจะพ้นจากการเบียดเบียนเนี่ยเมื่อไหร่เราจะพ้น ใจมันทุกข์ ทุกข์กับสิ่งที่เราทำอะไรไม่ได้ควบคุมอะไรไม่ได้ นะ แต่เมื่อไหร่ที่เราเป็นผู้ถูกกระทำเป็นผู้ถูกรังแกเนาะ ท่านว่าให้พยากรณ์เอาไว้ก่อนเลยว่าแม้แต่เราเอง นะก็เคยกระทำกับเขาเช่นนั้นมาแล้ว เผลอๆอาจจะหนักยิ่งกว่านั้นซะอีก การยอมรับมันก็ จะยอมรับได้ง่ายขึ้น นะอดทน นะ ทีนี้ในระหว่างความอดทนนั่นน่ะ มันก็มี เขาเรียกว่าอายุของกรรมวิบาก นะบางคนมีโอกาสที่จะพ้นจากกรรมวิบากแต่ก็ไม่สามารถพาตัวเองพ้นจากกรรมวิบากนั้นได้ก็มีเหมือนกัน นะ เมื่อก่อนเคยมีคนถาม นะเคยมีคนถามว่า สามีภรรยา เขาอยู่ด้วยกัน ทีนี้สามีเนี่ยเป็นคนใช้กำลัง ทั้งตบทั้งตีทั้งเตะว่างั้นเถอะ แต่เขาก็ทนอยู่ด้วยความจำยอม ทั้งที่มีทางเลือกดีกว่าทั้งที่มีทางออกที่ดีกว่า แต่เขาก็ไม่สามารถพาตัวเองออกจากจุดนั้นได้ เขามาถามเราว่าเพราะเหตุใด เป็นกรรมวิบากของแต่ละคนใจของเรามัน รองรับฐานความรู้กับสิ่งที่ตัวเองจะต้องเผชิญนั่นน่ะ ลิมิต แตกต่างกัน เราเคย นั่งรถ วันนี้นั่งรถกลับมานะจากอุดรจะมาถึง ถ้าเรานั่งรถมาเนี่ย เขาขี่90ใช่ไหม เราก็ยังว่าช้าอยู่ ใช่ไหม ถ้าคนเคย ของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะบางคนขี่120ยังรู้สึกว่าช้าอยู่เลย ช้าจังเลยทำไมขับช้าจังเลย บางคนนี่ เขาขี่แค่40เองนะ ขับเร็วจังเลย คือสิ่งที่ปรากฏขึ้นในความรู้ของแต่ละคนมันต่างกัน พบ แต่ทุกคนจะมีสิ่งที่ตัวเองจะต้องเผชิญ ถ้าเรียกว่ากรรมวิบากของแต่ละคน ทุกคนที่เกิดขึ้นมาบนโลกใบนี้ถูกจำกัดอยู่ด้วย กรรมวิบากของใครของมัน ถึงบอกว่าที่พระพุทธเจ้าท่านเห็น จตุปปาตญาณ ก็คือการจุติเกิดของสรรพสัตว์คือตรงนี้ คือสรรพสัตว์เนี่ยล้วนแล้วแต่เกิดขึ้น นะ มีสายเข้าแล้ว <laughs> ไม่มีใครเลยที่จะหลีกเลี่ยงกรรมวิบากของตนนั้นได้ นะ สิ่งที่เราเผชิญของแต่ละคนก็ต้องเรียนรู้ในการยอมรับเอง นะ ถึงบอกว่า ความเป็นมนุษย์เนี่ยได้รับ โดยเฉพาะในสมัยที่มี ศาสนาของพระพุทธเจ้า พอดีเราไปเจอวิดีโออันนึง ที่ว่าเป็นแมวเป็นแม่แมว นะ แมวมีแมวตัวหนึ่งอ่ะอยู่ในตลาด เขาขึ้นไปในตลาด มันจะมีแผงขายปลา นะแมวก็ขึ้นไป จะไปเอาปลา นะคนที่เป็นเจ้าของร้านเขาก็ตีแมว จนเจ็บขาเลยนะ เดินกระเพกกระเพกมาเลย จนดึกนั่นแหละ แมวก็ได้ เศษพุงปลามา นิดนึง แล้วก็เดินเจ็บขาเดินกระเพกกระเพกกระเพกมา แล้วก็คาบเศษปลาไปที่ท้ายตลาด แล้วลูกแมว 4-5 ตัวก็เลยวิ่งมาลุมกัน เห็นไหม กรรมวิบาก คนเองก็ไม่ต่างเห็นไหมในความเป็นสัตว์เดรัจฉานเนี่ย โอ้มันไม่มีโอกาสเลย โอกาสที่จะคุยกันเลยโอกาสที่จะอธิบายเลย นะ แต่ในความเป็นมนุษย์ก็ยังมีโอกาสอยู่ เจอคน แต่อย่างพวกเราเนี่ยได้เกิดขึ้นมาในสมัยที่มี การออกบวชตามพระบรมศาสดาสำหรับเราแล้วเนี่ยมองว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เลิศเลอมาก ของความเป็นมนุษย์ นะ เห็นไหมความทุกข์ของสรรพสัตว์ วัฏจักรสงสารนี้มันช่างยาวนาน ออกจากวัฏจักร นะความหิว นะความแข่งแย่งแข่งขัน แม้แต่คนเองก็ทุกข์พอๆกัน ไม่ต่างจากสัตว์ น้ำตา นะพอจะหาเงินมาได้ เห็นไหม บางคนก็โดนหมด คนขี่มอเตอร์ไซค์ใส่หมวกกันน็อกมาตามทวงหนี้เด้เป็น คนขายไปกู้เงินเข้ามา แมวก็มาขโมยเอาเศษชิ้นเนื้อไปเลี้ยงลูกลูกนี่ก็จะหาเงินไปจ่ายค่านักเรียนให้ลูกได้ไปโรงเรียน สรรพสัตว์เนี่ย ถูกบีบคั้นอยู่ด้วยความหิว นะถูกบีบคั้นอยู่ด้วยความโลภ นะความแก่งแย่ง คนไม่มีไม่มีจริงๆนะ คนทุกข์นี่ทุกข์จนไม่มีคำพูดจะอธิบายให้ใครฟังหรอก นะเวลาที่จะต้องเอาตัวรอด นะสรรพสัตว์เนี่ยเผชิญทุกข์อยู่ของใครของมัน นะแต่การจุติเกิดของสรรพสัตว์ ท่านเห็นว่าเป็นไปตามกรรมวิบากของแต่ละคน นะเพราะฉะนั้นเรื่องของเขาก็คือเรื่องของเขา ท่านว่าอย่ามัวแต่สงสารคนอื่นเลยท่านว่า นะหันกลับมา ศึกษาสมบัติคือใจตน นะทำยังไงเราจะพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดนี้ได้บ้างอย่างเงี้ย หนทางนี้เลิศที่สุดแล้ว นะมันต้องทุ่มเทลงไป นะต้องทุ่ม ลงไปจริงๆนะหนทางนี้